ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถาน ภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:30 น.ถึง 7:30 น.ของ ทุกวัน วันนี้วันจันทร์ที่ 12 เมษายน 2564 ยังคงเป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ โดยจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกัน พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดตามเนื้อหาสาระกันได้ รวมทั้งสาระอื่นๆนะที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะ เสียงไมค์อึ้งๆไม่รู้ลืมไม่ได้ปิดไมค์ตรงนี้หรือเปล่าป้อมลองปิดไมค์ตรงนี้ดูสิ ลองปิดไมค์ตรงนั้นดู ลองปิดไมค์ตรงนั้นดูสิมันปิดหรือเปิด ปิดอยู่นะ ปิดเดี๋ยวก็แล้วไป เหมือนเสียงไมค์เหมือน พลังงานขาดเป็นช่วงๆ มีเสียงอึ้งอึ้งอึ้งไปเรื่อยๆเป็นลำดับก็อ้าวว่าไปทางสื่อก็ตรวจสอบเอานะดูสิ แก้ไขได้ไหม แก้ไขได้ก็ทับนะ นะ ทำไม่ได้ก็ปล่อยเขาลองไปใช้วิบากไปนะหมดเวลาก็จะได้ปิดเครื่องไว้ นะ ไม่เป็นไรเราก็ ไม่ต้องอยากนะได้ดังใจหมายก็ได้ นะ ยินดีในการไม่ได้ดังใจหมายนะให้ได้ มายินดีได้แล้วมันได้ก็ยินดีได้มันไม่ได้ก็ยินดีได้ คือจบ นะปฏิบัติธรรมทุกเวลาก็อย่างนี้ นะที่เหลือก็ปฏิบัติเอานะ พอใจเราไม่ทุกข์แล้วที่เหลือแก้ไขอะไรได้แค่ไหนก็ทำแก้ไขหรือพัฒนาอะไรได้แค่ไหนเราก็ทำเท่านั้นเอง เรามาดูข่าวคราวกัน เอาข่าวคราวพวท.กันก่อนก็ได้เนาะ คือข่าวคราวทั่วโลกกันก่อน เอาข่าวคราวพวท.กันก็ได้ เนาะแล้วก็ไปข่าวคราวทั่วโลกกัน ข่าวพวท.ทันเหตุการณ์นะ11 เมษายน 64นะเมื่อวาน ก็มีการ เปิดร้านดอยฟ้านะซุปเปอร์มาร์เก็ตดอยฟ้า ทำร้านบุญนิยมเล็กๆขายสินค้าจำเป็นนะ ของดีในราคาถูกซื่อสัตย์ มีน้ำใจ ซื่อสัตย์ประหยัดมีน้ำใจ จิตอาสาช่วยกันเตรียมงานแล้วก็ ฉลองกันอย่างอบอุ่นนะ แล้วก็ร้านเล็กๆกัน ทำอ้อเจาะอ้อเจาะ เมื่อวานเปิดร้านดอยฟ้า แต่ภาพไม่สวิตนะต้องใช้สวิตไม่มานะหรือไม่ก็ไม่ได้สวิตมีสองอย่าง หนึ่งไม่สวิตสองสวิตไม่มานะ เอามาแล้วช่วยกันดูอย่างนี้แหละเรา นะ บางทีวิบากเข้ามันจะเบอร์เบอร์หน่อยนะ นะวิบากเข้า สื่อก็จะเบลอๆหน่อยนะ ถ้าวิบากไปก็จะสติดีขึ้น ก็เปิดร้านดอยฟ้ากันนะ ตามภาษาเรานะร้านเล็กๆนะ มันดันขายของชำแหละนะ ร้านเล็กๆของเรา สินค้าที่จำเป็นที่มีประโยชน์ต่อชีวิตเราก็ เอามาจำหน่าย ในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเท่าทุนต่ำกว่าทุนแจกฟรีนะ ก็มีการ เปิดงานกับพูดคุยธรรมะกันไปนะ อบอุ่นตามภาษาเรานะ ก็ดูร้านมีอะไรอะไรอะไรบ้างนะ มีอาหารนะโรงบุญเราก็แจกอาหาร นะ โอ้โหหลังร้านเนี่ยนะยังกับร้านอาหารเลยนะเนี่ยโอ้ลำธารนะเนี่ย อันนี้ด้านหลังของร้านเนี่ยเปิด เป็นร้านอาหารได้เลยนะเนี่ย ของพวกเราโอ้ ร้านอาหาร เนี่ยมีสะพานด้วยนะสะพานไม้นะ ร้านดอยฟ้าเรามีสะพานไม้มีผัก ราคาถูกนะ ผักไร้สารพิษ กินได้ทุกที่พวกเรา นะเรื่องกินเรื่องใหญ่ นะกินได้ทุกที่นะไม่มีปัญหา นะ รดน้ำดำหัวกัน ไม่ได้ ตั้งใจไม่ได้เตรียมการอะไรไว้หรอกทำไปตามเหตุปัจจัย นี่ทำแนวกันน้ำ นะตามถนนตามจุดต่างๆที่น้ำเซาะนะ น้ำเซาะถนนตรงไหนตรงไหนเราก็ช่วยกันทำแนวกันน้ำนะแนวกันน้ำแนวระบายน้ำ นะ นอกจากแนวกันไฟแล้วก็มีแนวกันน้ำอีกที่นี่นะมีครบสูตรนะช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ ก้าวหน้าไปเป็นลำดับเหมือนกันนะ ก้าวหน้าไปเป็นลำดับลำดับ นะ ก็ดีนะก้าวหน้าไปเป็นลำดับ เพราะว่ามันก็โอ้โหมันมีจุดที่เป็นข้อพร่องข้ออะไรเยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่จะว่าไปจริงๆเหมือนฟ้าช่วยนะจะว่าเยอะก็ถ้าเปรียบเทียบกับ ถนนหนทางของเราเนี่ยก็ถือว่าน้อยนะ คือก็มีเป็นจุดๆเป็นส่วนๆไป ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากุศลไม่ช่วยเนี่ยมันปัญหามันเยอะกว่านี้เยอะมากเลย แต่มันกุศลช่วยนะให้มีปัญหาระดับหนึ่งประมาณหนึ่ง ก็ไม่ได้น้อยนักแต่ก็ไม่ได้มากนักแต่เมื่อเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบ กับสภาพทั่วไปนะ ถ้าไม่ได้มีกุศลช่วยนี่ปัญหาจะเยอะกว่านี้มากเลยนะ นั่นก็ถือว่าน้อยน้อยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแก้ได้ง่ายๆเร็วๆนะไม่กี่วันเสร็จก็ไม่ใช่นะโหทำไปอาจารย์ว่าเมื่อวานจะเสร็จก็ยังไม่เสร็จนะ เนี่ยวันนี้ต้องไปแถววิริยะเดี๋ยวไปดูแถววิริยะเห็นเขาเซาะเซาะเซาะตรง ฝายเรานะ ก็ต้องไปแก้ที่วิริยะวันนี้ นะ จุดสำคัญหลักๆก็น่าจะเหลือที่วิริยะนี่แหละนอกนั้นก็เป็นจุดย่อยๆตรงนั้นตรงนี้เจอที่ไหนก็ค่อยแก้ไป แต่ไม่น่าจะแก้ยากวิริยะก็ไม่ยากนะ ไปช่วยกันลุ่มๆก็น่าจะเสร็จ นะ อันนี้ก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นี่แถวผาสุก ไปหาแจ่มใสนี่ผาสุก อ๋อเมื่อวานนี้ซ่อมแพนะ แพจมนะ <laughs> รู้สึกน้ำซึมเข้าแพ นะ อ๋ออันเนี้ย ผลผลิตมะระหวานแปลงพ้นทุกข์โอ้โหได้เยอะขนาดนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้นี่ก้าวหน้านะเนี่ย โอ้โหมะระหวาน แปลงพ้นทุกข์นี่ทั้งยอดทั้งลูกนะเดี๋ยวนี้ได้กินได้ใช้เนี่ยเป็นที่พึ่งของเราเลยนะ แปลงพ้นทุกข์นี่เอาดีๆเด้อเอาดีๆใส่ปุ๋ยรดน้ำดีๆนะเอาให้พ้นทุกข์ จะพ้นทุกข์เพราะมะระหวานนี่แหละอาจารย์ว่านะ ติดขัดอะไรก็มะระหวานมากินไว้ก่อนนะ นะที่นี่มีผักกาดนากับมะระหวานนี่แหละโอ้ดีจัง นะ อ้าวดีนะ มะระหวานกับบำรุงดีๆเลยนะเห็นยอดเขาเห็นลูกเขาแล้วแม่น่าชื่นใจ เดี๋ยวต่อไปเราก็ได้ นะเอาลูกมาทำพันธุ์ต่อ นะ ก็อ้าวส่วนไหนจะทำพันธุ์ก็ทำ นะส่วนไหนจะเอามากินก็เอามากินนะ อย่างนี้เป็นต้น <coughs> นะ ก็ดีนะก็ก้าวหน้าไปเป็นลำดับลำดับนะ นี่ก็เป็น ความเป็นอยู่ของภูผาฟ้าน้ำเราของเครือข่ายเรานะ ก็อยู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุขนะ มี ทำกสิกรรมไร้สารพิษเป็นหลักแล้วก็จะมีอะไรอะไร นะที่มันจะนะเป็นปัญหาต่างๆเราก็ช่วยกันแก้ไขไป แล้วก็พัฒนาพื้นที่พัฒนาการงานของเราไป นะพัฒนากิจกรรมการงานของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ช่วยกันแก้ไขกันไป นะเป็นลำดับลำดับไป นะก็อบอุ่นดีนะปฏิบัติศีลของเราไป นะอบอุ่นร่มเย็น นะโลกนี้พร่องเป็นนิดเดี๋ยวก็พร่องอย่างนั้นอย่างนี้ก็ช่วยกันแก้ไขไปมันพร่องมันพลาดอะไรก็ช่วยกันแก้ไขกันไปเป็นลำดับลำดับ ของเราก็อยู่กัน อบอุ่นร่มเย็นอาจารย์ว่า นะเพิ่มศีลเข้าไป เรื่อยๆปัญหาเราจะน้อยนะปัญหาเราจะน้อย นะ อ้าวนะเดี๋ยวมาดูข่าวคราวทั่วไปกันบ้างนะข่าวคราวทั่วไปเป็นยังไงกันบ้าง เปิดเสียงออกข้างนอกเอาละทดสอบลองดูละ ฮะ ทดสอบอยู่ ถ้าปิดข้างนอกเปิดข้างในมันเป็นไง ถ้าปิดข้างนอกเปิดข้างในมันจะเป็นยังไง ตอนนี้ ปิดข้างในเปิดข้างนอกนะ ให้นกให้กาฟัง ให้สัตว์ป่าฟังนะ ส่วนสัตว์ประเสริฐยังไม่ต้องฟังนะเงี่ยหูเอานะ แล้วก็หอนเหมือนกันนะคือถ้าเปิดข้างนอกแล้วหอนเหมือนกันกับเปิดข้างในอาจารย์ว่าเปิดข้างในก็ดีกว่านะ เปิดข้างในเรายังได้ยินได้ฟังนะส่วนข้างนอกนะหมูป่าไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไรหรอก นะหอนเหมือนกันสมมตินะเปิดข้างนอกก็หอนเปิดข้างในก็หอนเปิดข้างในดีกว่านะเปิดข้างในก็ได้ฟังเปิดข้างนอกก็หมูป่าฟัง นะ <laughs> อ้าวค่อยๆซ่อมไปทำไป นะ มันก็โลกนี้พร่องพลาดเป็นนิดแหละนะแก้ไขกันไป เปิดข้างในขนาดนี้ก็ได้แล้วใช้ได้แล้วนี่นะ ใช้ได้แล้วก็ปล่อยไปเลยนะ ดีกว่าไปทำให้มันเสียอีก ก็พอได้พอได้ขณะนี้ก็ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยิน ทางบ้านได้ยินไหมล่ะทางบ้านได้ยินก็โอเคนะทางนี้ได้ยินนะถ้าทางบ้านได้ยินก็โอเคแล้วนะใช้ได้แล้วล่ะ ไม่ต้องเอาดี 100% หรอกนะ แต่ละวันมันเอาแน่ไม่ได้หรอกโลกนี้ไม่เที่ยงนะ แต่เท่าไหร่ได้ดีเท่าไหร่แล้วก็เอาเท่านั้นนะ